ทำไมหลายๆบริษัทถึงชอบออกเหรียญคริปโตกัน
ก็ชอบนะการออกเหรียญเนี่ยจริงๆมันก็เรียกว่าการ ICO บริษัทเล็กๆเขาก็จะต้องการระดมทุนด้วยการออกเหรียญขึ้นมาโดยที่เหรียญเนี่ยมันก็จะมีเงื่อนไขในการมอบให้ผู้มีอุปการะคุณที่เข้ามาซื้อเหรียญเขาสามารถระดมทุนเข้าไปทำโปรเจกต์อย่างหนึ่งได้ซึ่งโปรเจกต์นี้มันช่วยในการพัฒนาสังคมหรือว่าออกเพื่อเอามาใช้เป็นค่าธรรมเนียมอะไรก็ตามที่เกิดใน ecosystem ของบริษัท
มันเป็นกลยุทธ์ทางการตลาดหรือเปล่า ขอต้อนรับเข้าสู่ Digital Unlock ครับ โยโย่พี่โจ
Yo, what's up, man?
เรายังอยู่กับ CTO นะฮะของ อินดีม ที่จะมาช่วยเราในเรื่องของการ Unlock เรื่องราวดิจิทัลให้ง่ายที่สุดเท่าที่เราจะทำได้นะครับ
ครับผม
เขามีคำถามครับพี่โจครับพี่โจวันนี้มาในฐานะตัวแทนของ
ครับผม
อินดีม and Token Mining Center
ครับ ครับ
และผู้เชี่ยวชาญเพราะว่าซื้อเหรียญมาเยอะน้องมิ้นเขารวบรวมฮะจากเพจอายุน้อยล้านคำถามว่าทำไมหลายๆบริษัทถึงชอบออกคริปโตกันถึงชอบออกเหรียญกันมันเป็นกลยุทธ์ทางการตลาดหรือเปล่า
ครับ
วงเล็บไม่รู้ว่าเขาพูดถึงบริษัทไหนเนาะพี่โจช่วยไขช่วย unlock คำถามนี้ให้เราหน่อยครับ
โอเคนะครับจริงๆการออกเหรียญเนี่ยจริงๆมันก็เรียกว่าการ ICO นะครับ Initial Coin Offering
ครับ
นะครับมันก็คือต้องมองย้อนกลับไปเมื่อก่อนแล้วกันนะครับเราจะเป็นบริษัทที่เราจะต้องการเงินไปทำธุรกิจธุรกรรมอะไรสักอย่างนึงเนี่ยนะครับเราก็ต้องเอาบริษัทเนี่ยเข้าตลาดหลักทรัพย์
ครับ IPO Initial Public Offering
Public Offering ครับเข้าสู่ตลาดหลักทรัพย์แล้วก็ไประดมทุน
ที่เขาบอกว่า ก็เรียกว่าเราลงทุนในตลาดหลักทรัพย์คือเป็นบริษัทมหาชน
ใช่ ถูกต้อง
IPO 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 อันนี้ที่เขาพูดกันเข้าหลักทรัพย์เข้าตลาดเข้าตลาดเข้าตลาด
ใช่ ใช่
แต่ถ้าออกเหรียญเราเรียกว่า
ICO
และ ICU อ่ะ
ก็เดี๋ยวต้องไปพัก
อ๋อไม่ไปพักอ๋อไม่เอา
ใช่
ICU ไม่เข้า
โอเค
โอเค
ICO ก็คือว่าบริษัทเล็กๆเนี่ยนะครับเขาก็จะต้องการระดมทุน
ครับ
นะถ้าเราเป็น SME เนี่ยเราไม่สามารถเข้าตลาดหลักทรัพย์ได้นะครับเขาระดมทุนก็ด้วยการออกเหรียญขึ้นมานะครับก็คือออก
ครับ
ICO โดยที่เหรียญเนี่ยมันก็จะมีเงื่อนไขนะครับต่างๆว่าในการมอบให้ผู้ที่เป็นผู้มีอุปการะคุณและกันที่เข้ามาซื้อเหรียญมันก็จะออกได้เป็น utility token นะครับหรือจะเป็น security token นะครับถ้า security token เนี่ยมันก็จะมีเรื่องของการที่มีของ asset back หรือว่าเรียกว่ามันมีสินทรัพย์ค้ำประกันอยู่นะครับแต่ว่าส่วนมากเนี่ยจะนิยมออก utility token นะครับคือ token ที่พร้อมใช้งาน
ครับ
นะครับเช่นสมมุติว่าพี่ต้องการทำร้านอาหารสมมติวันนี้พี่เปิดร้านราเมงอยู่พี่มี1สาขา พี่อยากจะปูพรมทั่วประเทศเลย นะ100สาขา ใช้สาขาละ1ล้านบาทพี่ก็ประกาศเลยว่าโอเคพี่จะออก ICO จำนวนเหรียญ100ล้านเหรียญ
ครับ
นะสมมติราคาเหรียญละบาทคนที่ จะมาซื้อเหรียญพี่นะพี่ก็จะบอกว่าเหรียญพี่เนี่ยหนึ่งกลับมาแลกราเมงได้ก็คืออยู่ใน ecosystem ของเรา
ก็คือมีมูลค่าของมันมูลค่าของมันคือไม่ใช่สิ่งที่ลอยๆอยู่ในอากาศมันสามารถใช้เป็นตัวกลางในการแลกราเมงได้
ใช่ ถูกต้อง ใช่เอามาแลกราเมงได้สมมติว่าใช้100เหรียญได้ราเมง1ชาม
ครับ
ข้อ2คือถ้าเกิดว่า สาขาแต่ละสาขาเนี่ยทุกสาขาเนี่ยมันมีการเติบโต คุณก็ได้ยิว
ครับ
นะเหมือนคุณก็ได้ผลตอบแทน อาจจะปีละเท่าไหร่ไม่รู้สิบเปอร์เซ็นต์จากคุณที่เราซื้อเหรียญมา
ครับตามความเข้าใจบ้านๆของผมนะ
อืม
ก็หมายความว่าบริษัทถ้าจะระดมทุนกับประชาชน
อืม
ก็คือระดมทุนในตลาดหลักทรัพย์ซึ่งตลาดหลักทรัพย์เนี่ยก็คือ
ใช่
IPO อันนั้นนะก็คือผ่านผู้ที่ควบคุมแล้วกันกลต
ครับ ครับ regulator
ส่วน แต่ว่าถ้าเป็นไม่ได้ผ่านกลตเราผ่าน ICO ICO ต้องผ่านกลตไหม
ณวันนี้จะต้องผ่านเขาเรียก ICO Portal
ครับ
นะครับ ก็คือว่าเป็นผู้ที่รับอนุญาตจากกลต
อ๋อ
นะครับ จาก regulator ก็คือมีบริษัทที่เขาได้รับใบอนุญาตคือ ICO Portal
ใช้คำว่า
ซึ่งเขาสามารถช่วยให้เราออกเหรียญได้
ครับใช้คำว่าอาจจะออกง่ายกว่า
นะ
IPO
ออกง่ายกว่า IPO แน่นอนนะครับ
เพราะว่ามี white paper
ใช่
มีแค่ white paper คือเอกสารที่บอกว่าจะเอาเหรียญนี้ไปทำอะไร
ใช่
ฮะก็คือเป็นการระดมทุนชนิดหนึ่ง
ใช่
ถ้าเมื่อกี้นี้แปลง่ายๆคืออยากได้เงิน100 ล้าน
อืม
ก็ออกเหรียญละบาท มา 100 ล้านเหรียญ
ใช่ ใช่
และไอเหรียญที่ว่าน่ะมันสามารถที่จะมีความเป็นหุ้นส่วนก็คือว่าถ้าบริษัทมีกำไรเราก็สามารถที่จะได้กำไรตรงนั้นร่วมกับบริษัทไปด้วยได้
ใช่ครับ
อันที่สองมันมีมูลค่าของมันเหรียญที่ว่านั่นน่ะไม่ได้เอามาถือเฉยๆนะเอาไปแลกราเมงได้
ใช่ ถูกต้อง
ครับ
และอย่างที่สามก็คือว่าเหรียญเนี่ยนะครับ อีกหน่อยเนี่ยสามารถเอาเข้าไปเทรดในตลาดรองได้ ก็คือตลาด exchange ของคริปโต
ครับ
จะตลาดในไทยหรือตลาดในต่างประเทศก็ได้
ครับ
นะครับ นั่นหมายความว่าสมมติมันมีการเปลี่ยนมือเกิดขึ้น
ครับ
สมมุติว่าเราเอาเหรียญเข้าไปแล้วก้องมีความคิดเห็นว่าผมอยากจะซื้อเหรียญนี้เพราะผมอยากกินราเมงด้วย
อืม
หรือว่าผมอยากได้ผลตอบแทนก้องก็เข้ามาซื้อ ซึ่ง value ตอนนั้นก็แล้วแต่มันอาจจะขึ้นราคาไปจากกลายเป็นบาทนึงเป็น2 บาท หรือมันจะตกลงเหลือ50
ครับ
ตังค์มันก็เป็นไปได้
อ๋อถือว่านี่คือการระดมทุนนี่คือการลงทุนชนิดหนึ่งได้ไหมครับ
นะครับ ได้ครับได้ถูกต้อง
อ๋อเหมือนคำถามที่น้องมินและน้องมาถามมาคือว่าทำไมบริษัทถึงชอบ ออกเหรียญกัน
ครับ
ชอบไหมเขาชอบหรือเปล่า
ก็ชอบนะก็คือหนึ่งก็คือเป็นทางที่ช่วยในการที่เขาสามารถระดมทุนเข้าไปทำโปรเจกต์อย่างหนึ่งได้ ซึ่งโปรเจกต์นี้มันช่วยในการพัฒนาสังคม
อืม
นะครับหรือพัฒนาประเทศชาติหรือพัฒนาเทคโนโลยีอะไรต่างๆนะครับหรือว่าออกเพื่อเอามาใช้เป็น
ครับ
utility เป็นค่าธรรมเนียมอะไรก็ตามที่เกิดใน ecosystem ของบริษัท ในระบบนิเวศของบริษัทที่เกิดขึ้น
อ๋อ อีกคำถามหนึ่งฮะมันเป็นกลยุทธ์ทางการตลาดหรือเปล่าอินดีมออกเหรียญเนี่ยเป็นการตลาดหรือเปล่าบริษัทรู้บริษัทนี้ออกเหรียญเป็นการตลาดหรือเปล่า
ไม่ใช่การตลาดก็บอกว่าเป็นส่วนที่ เราเล็งเห็นความสำคัญ
ครับ
นะครับของเทคโนโลยีบล็อกเชน
อืม
เนาะแล้วเราก็นำเทคโนโลยีนี้เข้ามาใช้นะครับแล้วเรามองว่ามันเป็นเทคโนโลยีแห่งอนาคต และเราก็ตั้งใจทำระบบที่เหมือนกับว่าทุกบริษัทแหละนะครับตั้งใจทำระบบที่คิดว่ามันช่วยพัฒนา
ครับ ครับ
นะครับพัฒนากิจการหรือพัฒนาเทคโนโลยีไปร่วมกัน พัฒนาสิ่งดีๆออกมานะครับให้ทุกคนได้ใช้กัน
อ๋องั้นยกตัวอย่างอย่างนี้ได้ไหม วัดที่ผมนับถือ
ครับ
ก็คือวัด หลวงพ่อโสธร
ครับ
วัดหลวงพ่อโสธรเมื่อหลายสิบปีหลายร้อยปีที่แล้ว
ครับ
ก็ออกเหรียญมา
ครับ
ให้เราออกไปบูชา เพื่อวัดก็จะได้นำรายได้อันนั้นไปทำนุบำรุงวัดของเรา
ครับ
และวันหนึ่ง 20 30 ปี 40 ปีผ่านไป เหรียญที่วันนั้นเราเช่ามาในมูลค่า 500 บาท
ครับ
วันนี้มูลค่า 50,000 บาท
ครับ
นั่นหมายความว่าเราอยากจะสนับสนุน วัดที่เรารัก แต่วันหนึ่ง เหรียญที่เราเก็บมา มันมีมูลค่าสูงขึ้น อันนี้เหมือนกันไหมครับ
เหมือนกันเลยเหมือนกันเลยนะครับ
อ๋อ
แต่ว่าอันนั้นมันอยู่ในรูปแบบของ tangible asset ก็คือสินทรัพย์ที่จับต้องได้
ครับ
นะครับแต่ว่าพวกเหรียญก็เป็น digital asset ก็คือจับต้องไม่ได้นะครับ
อ๋อ และวันนี้ครับนี่คือสิ่งที่พี่โจมาช่วย unlock ให้เราในวันนี้นะครับ และผมเชื่อว่าคงมีอีกหลาย ๆคำถามนะครับที่พี่โจพูดเมื่อกี้นี้ สินทรัพย์ที่จับต้องได้ สินทรัพย์ที่จับต้องไม่ได้
ครับ
มันเป็นยังไง ถ้ามีโอกาสนะครับ จะขอพี่โจเชิญมา unlock เรื่องราวนี้ให้กับพวกเราได้ไหมครับ
ได้ครับ
งั้นวันนี้ก็ขอบคุณพี่โจนะครับที่มาช่วย unlock ให้พวกเรา
ขอบคุณมากครับ